บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
คุณอนุวัฒน์จัดให้ออกมาสรุปรายละเอียดชัดเจนสำหรับกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ในเฟสที่ 3 แล้วก็เฟสที่ 2 กลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปวอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ บางคนนะคะ ผู้สูงอายุลงทะเบียนไม่เป็น ให้คนข้างบ้านลงทะเบียนให้ สแกนใบหน้าไม่ผ่าน และขั้นตอนไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ยังไม่ไปถึงขั้นตอนที่ 3 เข้าไปแอปพลิเคชันทางรัฐอีกครั้งหนึ่งโดนตัดสิทธิ์ปิดลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ
มีข่าวดีจะแจ้งนะครับสำหรับกลุ่มเงินหมื่น กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ให้เครดิตพิยุทธ์นะฮะคุณสรยุทธสุทัศนจินดาคุยกับคุณเผ่าภูมินั่งฟังอยู่พอดีนะครับ คุณเผ่าภูมิก็บอกว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยได้แน่เงินหมื่นฮะ และก็มีแนวโน้มจะได้เป็นเงินสดด้วยนะครับย้ำว่า ตอนนี้ยังไม่ final และก็ยังไม่สรุปเรื่องของการลงทะเบียน เพราะคุณเผ่าภูมิบอกว่ามันต้องไปเคลียร์กลุ่มเฟส3กลุ่มเฟส3ที่เนี่ยฮะอายุ 16 ถึง 59 ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วและก็จะได้เงินเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการลงทะเบียนร้านค้านู่นนี่นั่นดูเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆมากมายถ้าเดาแบบนี้ก็คืออ่ะเฟส3เนี่ยน่าจะให้มาลงตัวก่อนและก็ถึงจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่แต่ถ้ามีการลงทะเบียน ก็ลงได้ที่ธนาคารออมสินธนาคารธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือไปไปรษณีย์ไปลงทะเบียนที่นั่นแต่ตอนนี้ยังไม่ลงนะไม่ใช่ไปนะยังไม่ลงนะครับ เงื่อนไขก็เป็นเหมือนเงื่อนไขกับกลุ่มก่อนหน้านี้เลยคืออายุ16ปีขึ้นไป รายได้เอาเงินฝากก่อนเงินฝากไม่เกิน 500,000 รายได้ไม่เกิน 840,000 พูดง่ายๆคุณสมบัติเหมือนกับทุกๆกลุ่มที่ผ่านมานะครับ ฐานประสงค์ฐานภาษีอะไรยังไงเหมือนกันหมดเลยนี้จะรู้ได้ยังไงว่าคนไปลงทะเบียนเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ ไม่ได้เป็นพวกที่ย้อมแมวมาหรือแอบแฝงมา คุณเผ่าภูมิบอกก็ไปเช็คจากค่ายมือถือครับ มีรายชื่อไหมและไปเช็คจากการใช้เน็ต ต้องไม่เกิน500เมกในรอบ3เดือน หมายความว่ายังไงอันนี้คือตัวเลข500เมกคุณเผ่าภูมิบอกว่ายังไม่ได้ final เหมือนกันนะเดี๋ยวรอ final อีกทีหนึ่งแต่วิธีการเช็คแบบนี้ นั่นหมายความว่ายังไงคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นไอ้โทรศัพท์แบบปุ่มกดอะ ปุ่มกดโทรเข้าโทรออกเฉยๆอะ มีสิทธิ์ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นปุ่มกดอ่ะเพราะว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช้ความเร็วของนู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือในรอบ3เดือนไม่เกิน500เมกเนี่ย แต่ตัวเลขนี้ย้ำว่าเป็นตัวเลขที่ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอ final ก่อนแต่เช็คย้อนอย่างนี้ นั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ที่โทรศัพท์มือถือเป็นปุ่มกดเฉยๆไม่ได้โหลดแอปไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้ส่งอะไรที่มันทันสมัยอะไรมากมายคุณพ่อคุณแม่ไปลงได้นะครับแต่คนที่แบบว่าลูกซื้อโทรศัพท์มือถือดีๆให้ อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะทีนี้ คนที่แบบ แหมตกหล่นอะ ตกหล่นมีสมาร์ทโฟนแต่ตกหล่นตอนเขาให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ไม่ลงไม่รู้บ้างไม่มีใครบอกบ้างไม่อะไรบ้างไม่ได้แล้วนะครับเพราะถือว่าเขาเปิดโอกาสให้คุณ ได้ลงทะเบียนพอสมควรแล้วแต่ว่า คุณไม่ได้ลงนะฮะ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่โดนตัดสิทธิ์วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้
ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนาะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนแล้วแอปเนี่ยมันก็กระเด้งมา หลายคนไม่เข้าใจความหมายแบบนี้ได้ไหมจะได้เงินหมื่นหรือเปล่าเอาลองดูเป็นแบบของคุณหรือเปล่านะครับหลายคนขึ้นแบบนี้จริงๆมันก็แปลตรงตัวนะครับก็คือว่า คุณเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จ แต่การลงทะเบียนนี้มันสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้นะครับต้องรอไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อนกลุ่มนี้เนี่ย16ถึง59 ปีเศษคุณก็จะไปอยู่ในเฟสที่3เฟสที่3ก็จะไปลุ้นว่าจะได้เงินหมื่นซึ่งเป็นเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินสดนะครับประมาณเมษายนถึงมิถุนายนปีนี้ก็คือปี68อ่ะนี่ คลายข้อสงสัยแล้วนะสำหรับคนกลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ เปิดเข้าแอปทางรัฐแล้วโครงการดิจิตอล 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตอ้าวตกใจเลยไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่ต้องตกใจครับเรียกสติกลับคืนมาเพราะว่า แอปทางรัฐเนี่ยพอมันไม่ได้ใช้งานนานๆเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยระบบมันจะปิดสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือเห็นขวามือด้านบนไหมครับสีดำๆของผมเนี่ยนะฮะ คุณเข้าไปกดเข้าระบบก่อนนี่เข้าระบบขวามือด้านบนพอคุณกดเข้าระบบเสร็จสับปั๊บให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณก่อนนะให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณแล้วคุณก็ไปกดตรงกลางเลยตรวจสอบสถานะ หลายคนตรวจสอบสถานะแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นเลยโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโอนสำเร็จ อ่ะยินดีด้วยครับ มิฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคุณเข้าไปเข้าระบบก่อน แต่บางคนพอเข้าระบบแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับมันก็เขียนชัดเจนท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการก็คือท่านไม่ได้นะครับ บางคนขึ้นอยู่ ขั้นที่3บางคนขึ้นอยู่ขั้นที่3ก็คือให้ท่านรอตรวจสอบก่อน ส่วนบางคนขึ้นว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วพอปิดการลงทะเบียนไปแล้วนั่นหมายความว่า ไม่ได้นะครับคือท่านจะต้อง ลงทะเบียนก่อน15กันยายนซึ่งอันนี้น่าเห็นใจชาวบ้านมากๆคนเป็นแบบนี้เยอะมากทั้งที่ก่อนหน้านี้เอาผมพูดตรงๆนะก่อนหน้านี้ทุกๆคนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐถูกต้องทุกอย่างแล้วระบบก็โอเคยืนยันว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จมิฉะนั้นพอลงทะเบียนสำเร็จพอมาใกล้ๆโครงการเสร็จสรรพปั๊บวันที่22เข้าไปเช็คปรากฏว่าจากขั้นที่3มันกระเด้งกลับมาเป็นปิดการลงทะเบียนทำทุกอย่างแล้วนะครับทำทุกอย่างแล้วอ้าวไม่ว่าจะเป็นเข้าระบบนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับมาอยู่ที่ปิดการลงทะเบียนพอปิดการลงทะเบียนแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านจะไม่ได้รับเงินหมื่นซึ่ง ในหัวอกชาวบ้านมันไม่ยุติธรรมครับ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาลงระบบเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วตั้งแต่ตอนนู้นนะครับมันถึงขึ้นมาอยู่ขั้นที่3แล้วก็รอตรวจสอบ มิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเขาลงทะเบียนสำเร็จนะครับแต่พอระบบมาล่าสุดบอกปิดลงทะเบียนแล้วก็บอกว่าเขาลงทะเบียน ไม่ได้ลงทะเบียนบ้างลงทะเบียนไม่เสร็จสมบูรณ์บ้าง เอาแล้วถ้าไม่เสร็จสมบูรณ์มันจะกลับไปอยู่ในขั้นที่3ได้ยังไงคำถามจากผม จริงๆอันนี้เนี่ยขอพูดแทนหน่อยนะขอพูดแทนชาวบ้านหลายๆคนก็คือว่าตาสีตาสาเนาะ เงินหมื่นมันจำเป็นสำหรับเขานะครับ อยากจะให้รัฐบาลเปิดช่องทางมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าก็ท่านก็สามารถโทรไปได้หมายเลข1111โทร24ชั่วโมงแล้ว สายไม่ว่างครับให้ฝากข้อความตลอด ซึ่งก็เห็นใจพี่ๆ1111นะครับอันนี้ผมให้กำลังใจคงจะต้องทำงานกันหนัก ที่จะต้องมานั่งตอบกับปัญหาเหล่านี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านนะครับผมว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบ ซึ่งอยากฝากไปถึงรัฐบาลนะครับ เปิดโอกาสให้เขาได้อุทธรณ์นะครับ เฟสต่อไปก็คือ อีกสักเดือน2เดือนก็จะเปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะ ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็อยากจะฝากว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะหวังว่าคงจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนนะแม่นะเพราะว่ามันไม่ใช่สมาร์ทโฟนเนาะมันคือโทรศัพท์แบบปุ่มกดเนาะแม่ ก็วาดหวังไว้เป็นแบบนั้น ส่วน Digital Wallet เฟสที่3ก็คือเฟสที่อายุ 16 ถึง 59 ปีไปลุ้นกันต่อไปนะได้ประมาณเมษาถึงมิถุนา ส่งกำลังใจทุกคนนะครับและอยากจะฝากให้แชร์ไปถึงรัฐบาลด้วย
ค่ะคุณผู้ชมจากประเด็นนี้มาจากในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลก็ได้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานที่ผ่านมาสำหรับกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ลงทะเบียนไม่สำเร็จเฟส2แล้วก็เฟส3ด้วย
ครับเรียนอย่างนี้ครับก็เป็นขั้นตอนที่ยังไม่ครบนะครับนั่นหมายถึงว่าท่านยังไม่ได้ ยืนยันตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าขั้นตอนไม่ครบนะครับก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ไปนะครับถามว่าจะเป็นผู้ที่สามารถไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับท่านเป็นคนมีสมาร์ทโฟนนะครับทีนี้ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขของเราครับ
ก็เสียศูนย์บาทอุทธรณ์อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับถือว่าไม่ได้ครับ
เช่นเดียวกันกับทุกคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในทางรัฐแต่ต้นใช่ไหมครับจะไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วรัฐบาลจะตรวจสอบยังไงว่าเขาเป็นคนมีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับเดี๋ยวจะมีการประกาศตรงนี้นะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับใช้เวลาอีกประมาณไม่เกิน1เดือนจะมีความชัดเจนนะครับว่า ตรงนี้จะมีขั้นตอนยังไงในสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันแน่นอนว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ
ซึ่งจะอยู่ในเฟส3พร้อมกันใช่ไหม
ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับอาจจะแยกกัน
และสำหรับกลุ่มเฟสที่3คืออายุไม่ถึง60เนาะแต่ว่าโหลดแอปมาแล้วแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ
ลงโหลดแอปมาแล้วลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครับต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ตามเงื่อนไขเลยครับ1ลงทะเบียนสำเร็จ2เรื่องรายได้2เรื่องเงินฝากแล้วก็เรื่องอายุ แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขังอะไรต่างๆนะครับตามเงื่อนไขเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการยืนยันจากนายเผ่าภูมิโรจนสกุลแต่อย่างไร ในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์รวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนไม่สำเร็จก็วอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทบทวนหลักเกณฑ์เงื่อนไขสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ด้วยขณะเดียวกันค่ะในส่วนของทางกระทรวงการคลังมีการแถลงรายละเอียดในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่2แล้วก็เฟสที่3นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมเลยคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ส่วนพี่น้องประชาชนที่มีอายุ 16 ปีถึง 59 ปีแน่นอนค่ะใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเข้าไปตรวจสอบสถานะท่านได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 2ไม่เกินเดือนมิถุนายน
ทำสำเร็จอะค่ะ ถามว่า ความภูมิใจในความสำเร็จอะมันเป็นยังไง
2568 ส่วนคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐต้องไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะคุณผู้ชม
ความภูมิใจของดิฉันคือ ประชาชน ที่
และไม่ได้ขึ้นทะเบียนว่าท่านเป็นผู้ที่มีซิมโทรศัพท์มือถือถึ
เขาเรียกว่าอะไรอะ happy มากๆกับนโยบายที่ได้ไป ชีวิตมันดีขึ้นเลยจากสิ่งที่
งสามารถลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้แต่ต้องรอหลักเกณฑ์เงื่อนไขจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นโยบายมันสำเร็จ